งองูใจกล้าวิ่งมาติดตาข่าย ตายไปสอง เหลือหนึ่ง ต้องเอาออกไปปล่อย งองูใจกล้า ต้องตัด ตัดก่อน เอามีดตัดก่อน ไม่งั้นเอาออกไม่ได้
เกินมา
อ่ะ
ทำอีกนี่นะ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วมองให้เติมไปเลยไปเลย
อึดอึดโอ้มันติดมันติด
ติดข้างหลังนี่ว่าเดี๋ยว
ติดข้างหลังติดข้างหลัง
นี่
นี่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 โอ้ตัวยาว
สามแปดเด้อนี่
สามแปด
งูสามตัว
<laughs> งูสามตัวตายไปสองเหลือหนึ่ง เออมาติดตะข่ายได้ไงเนี่ย
งูสิงงูสิง
เอาออกเอาออกยากเหลือเกิน เอาไปปล่อยไว้ให้มันกินหนู หนูมันชอบมากินข้าว
ฮะ อัตยูน เออ ไอ้จีดให้อัตยูนจีโม นี่นี่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่าจะเย็นเย็น เย็นเย็นกลับ เอาไปเลย
เอา เอา
มาแล้วครับได้แล้วโอ้ยยาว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 โอ้โอ้โอ้ไปเลย
มาแล้ว
ไปแล้วครับ
เหลืออีกสองตัวนี่เอา
อันนี้ตายหมดแล้ว
ตายแล้ว
นี่ตาย
เออ เออ อ๋อไอ้นั่นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ไงเน่าแล้วน่ะ
โอ้นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง
ว้า ตายซะแล้ว เสียดาย มาติดได้ไงเนี่ย
งูสิงด้วยครับงูสิงด้วยนี่
ไม่น่าติดเลยว่าจะเอาไว้ให้กินหนูซะหน่อย มาติดตะข่ายเป็ดครับ ตะข่ายเลี้ยงเป็ด งูก็ขึ้นมาติด เสียดายมาก
เอาไปต้มสม
เอาไปปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ตายซะแล้ว
ปล่อยได้ตัวเดียว
ปล่อยได้ตัวเดียว
ตายสอง
มีงูก็ดีไว้ไล่หนูไม่ให้กิน ข้าวปลูกในนา ข้าวนาปรัง
เออตัวใหญ่พอดีเลย ตัวหนึ่ง มันผลไม่ได้แล้วมันเน่าแล้วไม่จับหรอก ตัวลงซะ เน่า
เสียดายมาก ไรนาสวนผสม ของคนขยันลุงเทิง
ผักมีพิษ
บ้านขี้เหล็กชุมพลบุรีสุรินทร์ ข้าวออกรวงสวยมากเลย
โอ้ ไม่ยังกัด โอ้ยก็ดิ้นก็ไม่ใช่เนาะ เพิ่งตายนี่หว่า
ฮะ เฮ้ย ตายยัง
โอ้ยเพิ่งตายนี่ตัวนี่ตัวตัวอยู่กับเริกเริกเนาะเพิ่งตาย
ถึงตายเหรอ
เออ ดิ้นอยู่
เสียดาย มาช่วยไม่ทัน
งูสิงงูสิง
งูสิง งูสิงมันติดตะข่าย